มาลองปาดส้มโอทับทิมสยามดูนะคะ อ่าลูกละเก้าสิบบาทนี่มันจะหวานอร่อยไหมดูด้วยกันนะคะ อ่าส้มโอ ทับทิมสยามโอ้โหสีเขาสีชมพู สีชมพูนะคะ อ่าดูดูดูสีชมพูน่าอร่อยดูดูว่ามันจะแก่ไหมอ่ามันจะแก่ไหมดู อ่า ดูวิธีปาดส้มโอ เออที่เขาทำกันอยู่เมืองจีนเขาทำยังไงเออ เมืองจีนเขาบอกว่าปาดหัวปาดท้าย อ่าแล้วก็ปาดหัวปาดท้าย ใช่ไหมคะอ่ะดูซิว่ามันจะเหมือนเขาไหมอ่าแล้วก็ นี่ทำอะไรนะเนี่ย เอออย่างเงี้ย ทำงี้ป่ะ อืม มาดูซิมันเป็นยังไง โอ้จำไม่ได้ สรุปแล้วมันก็ปาดแบบบ้านเรานี่แหละ นี่นะ อืม อุ้ยลูกใหญ่ ลูกใหญ่มากเลย เออ เปลือกบาง เปลือกบางเปลือกบาง เดี๋ยวนะ อืม วาย เปลือกบางเปลือกบาง ถ้าว่าไปอย่างนี้เอาเอาทำอย่างนี้ป่ะ เอาลองทำดู ทับทิมสยาม แพงซื้อจาก หรือที่อะไรจะอะไร นี่ ดูนะคะนี่ เปลือกก็บางอยู่นะแต่ลูกมันโตมาก ดูสิ ลูกโตมากเลยค่ะ ดูนั่นนี่ อุ้ย อุ้ยหนักจังเลยโอ้ย สมสมความคุย อืมสมที่เขาบอกว่ามันแพงนะธรรมดาลูกนี้ขายสองร้อยร้อยห้าสิบเป็นว่า อันนี้ขายแม่เก้าสิบบาทเอ้ยเพราะมันอยู่หน้าสวนว่างั้น เอาหน้าสวนก็ก็ดูสิว่า จะอร่อยขนาดไหน ดูนะคะ อ่าดูดูดู โอ้ยลูกเขาโตมากเลยนี่ดูโอ้ ชื่นใจอยู่ เออดูข้างในดูสิมันจะเป็นสีอะไรมาดูกันเร็ว โอ้โห ถ้าผ่าครึ่งนี้ก็คงจะดีนะเนี่ยมันลูกใหญ่เกิน เนี่ยดูดู ดูนะคะ เออโอ้โหไม่หลอกหรอกนี่ สีชมพูจัดเลยนะเนี่ย อืมลูกนิ้ว นู่นโอ้ ใหญ่เท่าหน้าเราเลยดิ ใหญ่เท่าหน้าเราเลยโอ้ ใหญ่มากอืม ดูว่ามันจะเป็นยังไง คนจีนเขาบอกอะไรนะเขาบอกปาดแบบไหนนะครึ่งหนึ่งป่ะ ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งแล้วก็ แกะออกอ่ะ ลองดูนะ ครึ่งแบบไหนอ่ะเอาครึ่งแบบนี้ก่อนนะ ครึ่งแบบนี้ก่อนนะ อืม โอ้ย โอ้ยไม่มีแรงเลยเนี่ย เอ้ย เอ้ย ไม่มีแรง หนักมาก ไม่มีแรงจริงๆปาดแบบไหนปาดแบบนี้ดีกว่า ปาดแบบแตงโมดีกว่า มันใหญ่มากอ่ะมันดึงไม่ออกอ่ะ ไงก็เป็นอย่างว้าย ดูพี่น้องหูยปาดเหมือนแตงโม ดูสิคะ ว้าย
เอ้าคือปอกแนวนั้น
ลูกใหญ่มากเลย
คือปอกแนวนั้น
ครับจอบปอกแบบเมืองจีนเมืองจีนเขาบอกแบบนี้แล้วมันก็จะมันก็จะออกบัวออกมาเลยนะเมืองจีนบอก นี่ นี่เพราะว่ามันลูกใหญ่มากเมื่อกี้นี่มือเกือบหัก แงะไม่ออกนี่ โอ้ แต่เสียดายตรงที่ว่า ถุงมันยังไม่แก่จัดนะคะนี่ลูกลูกนึงน่ะถุงเอ่อต่อมต่อมมันมันเนี่ยมันมันจะหนามันจะเยอะมันจะใหญ่มันจะสุกของเรานี่ต่อมต่อมน้ำมันยังไม่ยังไม่โต เท่าไหร่มันก็เลยถุง ถุงเนื้อมันน่ะ เลยเลยเล็กไปสักหน่อยนะ อร่อยไหม อือหือ หวานมาก อืม ดู ใหญ่มากเลยสวย
ดิฉันมาพบพ่อเลี้ยงพงอีก
มากินด้วยกันนะคะ